สนับสนุนโดย Grand Sport ภาคีพัฒนาชุมชนตามแนวพระราชดำริ ประกอบไปด้วย สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เรื่องประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ได้ร่วมกันจัดพิธีศาสนาถวายเป็นพระราชกุศล และการเสวนาเรื่องพระราชดำริค้ำจุนสังคม ในหัวข้อจากนภาผ่านภูผาสู่มหานที และหัวข้อการพัฒนาตามพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ณ สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ ถนนอโศกมนตรีกรุงเทพมหานคร
ช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับ Star Network นะครับ วันนี้เรามีเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์ของเต้ดาวิดซึ่งจริงๆ เพิ่งมี fan meet greet ออนไลน์ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์กับ Star Network ในคืนนี้ครับ
Star Network สัปดาห์นี้นะคะ เจ๊พาทุกคนมาบุกกองถ่ายทำโปสเตอร์และ VTR Fan Meet Greet Online x เต้ดาวิดกันค่ะ ก็แหมงานนี้นะคะ เขาเพิ่งจบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ต้องบอกเลยว่าแฟนๆ หลายๆ คนนะคะ ก็ยังไม่ move on กันใช่ไหมล่ะคะ แล้ววันนี้ค่ะเจ๊ขอนำภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะมาให้ชมต่อกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าทีมงานนะคะก็คือ Moonlight in the Dark Night นั่นเองค่ะ ทีมงานแต่ละคนนะคะ ต้องบอกเลยว่าตั้งใจทำงานกันแบบสุดๆเพราะนอกจากจะมีการถ่ายภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวกันแล้วนะคะ ครั้งนี้นะยังมีการถ่ายทำจาก green screen อีกด้วย และก็ไปใส่ ซี จี เพิ่มความน่ากลัว และก็ความน่ารักสุดหล่อสุดหลอนของเต้เข้าไปอีกนั่นแหละค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มเต้เนี่ยเขาใช้สายตาด้วยดุสุดๆค่ะ เห็นแล้วไม่รู้นะคะว่าจะกลัวหรือจะอะไรดี บอกเลยค่ะว่าถ้าผีหลอกขนาดนี้นะคะ เจ๊ก็ยอมให้หลอกทั้งวันทั้งคืนกันเลยล่ะค่ะ
สนุกดีครับผมเฮฮาครับผมใช่ แล้วก็พี่เขาบิวเพลงบิวอะไรได้แบบ จริงมาก ก็ตื่นเต้นดีครับไม่เคยได้ทำเลย ฝากพกเลือดมาด้วย นะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาพูดคุยกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เจอกันมานานหรืออยากจะถามอะไรเงี้ยก็เตรียมคำถามมาได้เลยนะครับ
แต่สำหรับแฟนๆรายการคนไหนนะคะ ที่พลาดโอกาสเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ของผู้โชคดีเข้ามาร่วมสนุกผ่านซูมกับหนุ่มเต้ ใน Fan Meet Greet Online x เต้ดาวิดในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในสัปดาห์หน้ากันเลยนะคะ เพราะเจ๊เนี่ยใจดีมากๆ จะนำภาพบรรยากาศความสนุกสนานในวันนั้น มาให้ทุกคนรับชมกันอีกแบบจัดเต็มกันอย่างแน่นอน ติดตามกันให้ดีนะคะสำหรับแฟนๆของหนุ่มเต้ห้ามพลาด
ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราพบกันใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้า วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ